SaveCoinThai .com นะครับนี่นะครับเหรียญพญาครุฑสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวดิขอซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆเก้าสิบเก้าบาทพร้อมกรอบนะครับสวยแบบนี้เลยนะครับ เก้าสิบเก้าบาทพร้อมกรอบคมชัดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวว่าโอเคเราจะซูมกันได้ขนาดไหนนะครับพออยู่ในพลาสติกนี้จะไม่ค่อยชัดนะครับแต่จริงๆสวยมากๆครับ สวยมากๆเลยทีเดียวเชียวโอเคเริ่มเห็นชัดแล้วนะครับ แพ็คครับส่งครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับจาก ชลบุรีนะครับจากชลบุรีนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ อ๋อเดี๋ยวขอกลับไปที่เดิมซูมกลับมาก่อนครับโอเค นี่ครับเหรียญพญาครุฑนะครับสั่งมานะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆติดต่อตีผ่าน ไลน์ ไอ ดี มานะครับ บินครับ เพื่อนๆทักตีผ่าน ไลน์ ไอ ดี มานะครับ พร้อมจัดส่งแล้วครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ หมดพอดีครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นม้วนใหม่กัน โอเคครับ สำเร็จครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ